โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ และคลิปนี้นะคะ เราจะไปทำการแจกอาหารช่วยเหลือนะ คนที่มีผลกระทบในช่วงโควิด แล้วก็อาจจะโดนไม่ได้ทำงานหรือว่าลดเงิน แล้วก็เลยทำให้ลำบากในการซื้ออาหารให้น้องเนาะ ซึ่งก่อนหน้านี้นิวก็เคยได้มีการแจกไปแล้วนะคะ แล้วทีนี้พอมันชูรู้ มันชูก็เลย สมทบอาหารทำให้นิวสามารถแจกได้มากขึ้นเพิ่มขึ้น โดยให้ทางเราเป็นตัวแทนในการแจกออกไป ก็เดี๋ยวยังไงคลิปนี้นะคะ เราจะมีไปแจกด้วย แล้วก็จะมีส่งไปรษณีย์ด้วยนะ ก็สำหรับท่านไหนที่ได้ไปก็ขอให้เอาไปช่วยเหลือน้องๆเนาะ แต่สำหรับท่านที่ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าเราก็ช่วยได้ตามกำลังจริงๆ แต่ว่าเราก็จะพยายามหามาช่วยอีกเท่าที่เราจะทำได้เท่าที่นิวจะหาได้เนาะ ยังไงก็เดี๋ยวไปดูกันนะคะ แล้วเราก็จะถ่ายบรรยากาศหลายๆที่มาให้ดูด้วย แล้วก็ บรรยากาศในการส่งไปรษณีย์ด้วยเนาะ แล้วก็มีมูลนิธิด้วยนะ ประมาณ 2-3 ที่ค่ะ อาตือมิ
ตอนเนี้ย
มาเคอรี่ สถานีแรกคือเคอรี่นะจ๊ะ
ส่งของก่อนนะ
ได้ช่วยเหลือกันเถอะค่ะ
ไปเลย
ก็ตอนนี้ต้องบอกว่าเคอรี่อ่ะเขาติดป้ายไว้เลยนะว่าถ้าใครไม่ใส่หน้ากากไม่ให้ใช้บริการ นี้ก็ต้องบอกว่าบางกล่อง1โลบางกล่อง2โล ก็ให้ตามจำนวนแมวที่บ้านหรือว่าตามเขาเรียกว่าอะไรสภาพน้องแมว
ใช่ว่ามีเยอะมีน้อย
เนาะ มีเยอะมีน้อยเราก็ต้องช่วยกัน
ช่วยกันไปแบ่งๆกัน
ได้
ตอนนี้ก็ถึงแล้วนะครับ ถึงบ้านแรกแล้วที่เราจะเอาอาหารไปให้น้องๆกัน แล้วก็ก่อนอื่นนี่เลย ล้างมือกันจ้า ไปจ้า
ไปค่ะเจอข้างล่างค่ะ สวัสดีค่ะ ของอยู่ท้ายรถแค่2ถุง อันนี้อาจจะแบบว่าของไม่ได้เยอะมากเนาะเพราะว่า
เดี๋ยวผม ไม่เป็นไรครับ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 ถ้ามาเยี่ยมก็ดีแล้วครับ ถ้ามาหาก็ดีใจแล้วครับ
นิวแบบว่าแบ่งไปให้หลายบ้าน
โอ้ โหไปถึงนี่เลย
ในช่วงนี้เราก็จะเดินแปลกๆกันนิดนึงโอ้โหไปแล้วลูกเอ้ย เห็นในรูปอยู่
มีแมสแล้วก็มีแอลกอฮอล์ด้วย
มีแอลกอฮอล์มีแมสด้วยโหยแมสก็แพงด้วยอ่ะ
ผมซื้อก่อนที่จะมีไวรัสระบาด
น่ารักมาก
ตอนนั้นซื้อได้ถูกอยู่
อ๋อ
ครับ
มีเด็กน้อยเต็มไปหมดเลย
ไปแย่งกินของเจ้าอ้วนไหม
ว่ามันเร็วว่ามัน
ไปแย่งกินของพี่อ้วนไหม
ไปกล่องอะไรเอากล่องมายัง
ที่นี่มีแมว 100 ตัวนะคะ แล้วก็สามารถเลี้ยงได้ด้วย
คนนี้อ้วนสุดแล้วมั้งเนี่ย
ตัวนี้อ้วนจุดหนึ่ง
เนี่ยพอเปิดถุงขนมแล้วก็เป็นแบบเนี้ย
จริงมาก
อ้วน
อ้วนไหมอ้วนไหม
โอ้ไปกินในส้วม
อ้วนไม่สนอ่ะอ้วนไม่
เอาตัวผอมไปตัวผอมไปตัวผอมไป
คนนี้ ค่ะเราก็จะตรงไปที่บ้านคุณป้าคนหนึ่งที่เราจะไปให้อาหารแมวแต่ว่าเจ้าบ้านเนี้ยเราจะ ซื้อโครงไก่ไปให้แล้วก็บ้านเขาไม่ค่อยแข็งแรงเพราะฉะนั้นถ้าเกิดจะเอาอาหารเม็ดไปตั้งไว้ที่บ้านเขาเยอะเนี่ยบ้านเขาจะเสียทรง
ค่อนข้างเก่า
เฮ้ยหันมาดิ
จ้าลูก
ฮัลโหลป้าค่ะหนูอยู่ข้างหลังบีไฮป้าค่ะป้าค่ะ
หนูขับรถตรงมาเลยลูกถ้าหลังมีไฮหนูขับรถตรงมาเลย
ตรงไปเลยนะคะ
ไฮแล้วตรงมาเรื่อยๆเลยแล้วเดี๋ยวมีสนามกว้างๆเห็นไหมแล้วหนูขับมาเลยสนามนั้นมาจะมีซอยน้อยๆเข้ามาบ้านป้าแต่ป้าจะไปยืนอยู่หน้าซอย นะแล้วไงป้าลงไปยังไงป้าลงไป
ชานะ ชาลีชาลี
ร้านหนูอยู่ตรงชาลีการช่างอะค่ะ
ชาลีการช่าง
ป้าค่ะป้าค่ะ ป้าค่ะ
ป้าวางสายไปแล้ว
ดูวางสายใส่เลยอะ
แต่อย่างน้อยเราไม่หลงมากเพราะว่าเขาบอกให้เรามาทางนี้มันไม่ใช่
โอ้ยมันไปยังไงวะเนี่ย
มันไม่ใช่มันไม่ใช่พี่มันไม่ใช่อะเราต้องถอยหลังออกไป
เราอาจจะเลยมาแล้วหรือเปล่าป้าโทรมาป้าโทรมา
เมน มาป้าลงมาป้า
ฮัลโหลป้าขา
เดี๋ยวหนู ป้าอยู่เนี่ย
ไหนอะ
ไปอยู่
ป้าเห็นรถหนูไหมคะ
สุดซอยป่าลูกหนูคันสุดซอยป่าลูก
ใช่ครับ
ใช่ค่ะสุดซอยเลยค่ะตอนนี้
เอาป้าใส่เสื้อสีม่วง
อ๋อโอเค
โอเคค่ะเดี๋ยวหนูถอยหลังกลับไปค่ะป้าขา
ขอบคุณครับกันมา
ช่วงนี้โควิดเราก็จะแน่นนิดนึงนะคะ
ถ้าทีหลังจะมาหาป้าซอยนี้เลยนะจำได้เลยนะลูกสาวป้า
ครับ
พอดีอันนี้มีคนแนะนำมาใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ป้าหอบเลยนะ
ได้เดี๋ยวไปเดี๋ยวช่วยถือกันไป
ไม่หนูยืนถือไปด้วย
ป้าดูแค่โครงบ้านเนาะว่าป้าอยู่ยังไงอะไรยังไงจะได้
ได้ ก็อันนี้คือสภาพของบ้านป้า
ป้า
อะไรนะคะ
ป้าหนูนาค่ะ
ป้าหนูนาที่ ไม่สะดวกเนาะที่ให้เราขึ้นไปแต่ว่าป้าก็
ใช่
ชี้ให้ดูตำแหน่งที่แมวอยู่ก็จะมีน้องหมาตัวนึงคอยเป็นองครักษ์อีกแล้วมีองครักษ์พิทักษ์แมวซึ่งตัวนี้ดุ
ใช่
ช่วยกัน
นะคะแล้วก็บ้านป้าค่อนข้างที่จะแบบเก่าแล้วก็ทรุดโทรมมากแล้วก็ดูบอบบางมาก
ดุค่อนข้างดุ ทรุดโทรมเนาะ ให้ดูข้างบนนะคะ
อันนี้พี่เนวก็คือ
ใช่น้องจะอยู่ข้างในนั้นนะคะเดี๋ยวจะเอาภาพจากเพจของคุณป้าเอามาให้ดูนะว่าข้างในจะเป็นยังไงนะคะ
เพจของป้าให้ดู อืม โอเค เมื่อกี้ก็ เราก็กำลังขับรถออกมาแล้วจากบ้านป้าหนูนาที่เมื่อกี้งงเรื่องทางกันนิดนึง
ใช่ใช่
ซึ่งเราเข้าไปแบบความรู้สึก ของบ้านป้าหนูนานี่มันโคตรเรียวอ่ะ
เราพูดตรงๆเลยคือเขาไม่มีตังค์นะไม่มีตังค์เลยป้าก็พูดเรื่องค่าเช่าบ้านอยู่ 2,000เอง
สภาพบ้านนี่ต้องบอกว่าเราก็ไม่ได้ขึ้นไปข้างบนเพราะว่าหนึ่งป้าก็ไม่สะดวกแต่ถามว่าป้าเลี้ยงแมวจริงไหมจริงเพราะว่ากลิ่นนี่คือหมาแล้วก็มีองค์พลักษ์พิทักษ์แมวคือหมาอยู่ตัวหนึ่งซึ่งดุซึ่ง
กลิ่นแมว
ดู
เราเข้าไปไม่ได้แล้วก็บันไดที่เราเห็นที่อะไรเงี้ยคือมันมีน้ำมีเจิ่งนองลงมาป้าเขาก็กลัวความที่คนจะคิดว่าเขาไม่บริสุทธิ์ใจอะเนาะเขาก็
ป้าเขาก็พยายามพูดอธิบายแล้วฟังอะไรเงี้ยครับแล้วก็สิ่งที่เห็นบ้านไม้อะเนาะแบบผุเยอะ
ถึงวัน
อันนี้พี่เนวเห็นพอดีพี่เนวอ่ะได้ยืนคุยกับป้า
มากๆก็สิ่งที่เนวเห็นเนี่ยเนวเห็นเป็นบ้านไม้นะครับแต่บ้านไม้ที่เราเห็นก็คือไม้เนี่ยมีรูผุเยอะมากแล้วก็ถ้าฝนตกเนี่ยบอกเลยว่ายังไงก็รั่วยังไงก็ซึมยังไงก็มีน้ำแน่ๆนะครับก็ สงสารคุณป้าแล้วเห็นคุณป้าบอกว่าก่อนปีใหม่
ก่อนปีใหม่เขาจะให้คืน
เวียนที่เพียงเวียนที่คือ
เขาจะให้คืนจะใช่จะไม่ได้เช่าตรงนี้อีกต่อไปนั่นหมายความว่าอะไรหมายความว่าน้องแมวที่อยู่กับคุณป้าเนี่ย
ใช่
มีสิทธิ์ที่จะถูกปล่อยหรือว่า
ไปที่อื่น
ต้องหาใช่ต้องหาบ้านให้น้องๆเขาอยู่นะครับ
แต่ป้าเขาก็รักนะเขาก็รักมากเลย
ใช่เขาก็
ใช่
ใช่ค่ะ
บอกว่าฝากช่วยหน่อยใครที่มีกำลังที่แบบพอจะน้องไปเลี้ยงได้หรือว่าถ้าเกิดเขาได้ที่เขาจะเอาแมวเขาไปอยู่หมด เลยอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
แต่ว่าเพียงแต่ว่าทีนี้เขาก็ยังไม่รู้ชะตากรรมเขาอะเนาะ
ใช่
ก็ค่อนข้างแซดเบาๆนิดนึง
สิ่งที่คุณป้าอยากได้ก็คือถ้ามีคนใจบุญเลี้ยงจริงๆก็อยากให้เอาไปเลี้ยงจริงๆหรือ ตอนนี้คุณป้าพยายามหาพื้นที่อยู่นะว่าจะทำยังไงดีที่อยากคุณป้ายังอยากเลี้ยงอยู่อยากให้มีเห็นน้อง
ป้าบอกว่าอย่างน้อยป้าจนป้าไม่ได้มีที่ดีๆแต่อย่างน้อยป้าก็เห็นน้องว่าน้องปลอดภัย
ๆอยู่ในสายตา
ในสายตาป้าแต่ถ้าเกิดคนเอาไปเลี้ยงเลี้ยงได้ดีไม่ทำร้ายไม่โกหกไม่เอาไปฆ่าป้ายินดีให้ ใช่ไหมพี่
ใช่ก็ฟังแล้วก็ซึมๆเลย
หดหูใจเบาๆนะเดี๋ยวเราไปที่ต่อไปกันดีกว่าเป็นบ้านลุงแมว
ใช่ค่ะระวัง ตรงตรงไปค่ะ
บ้านลุงแมวนะลุงชื่อแมว
ตรงไป ลุงชื่อแมว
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 ป้าเมื่อกี้ชื่อป้าหนูนา
เมื่อกี้หนูนาไอ้นี่แมว
โอเค
ได้ครับ
เดี๋ยวจะไปดูกันนะคะ
คุณลุงช่วยเล่าประวัติได้ไหมคะว่าเป็นมายังไงที่นี่
อ๋อ ก็ ไม่มีอะไรหรอก ก็รับมาที่ อะไรนะ ไม่ต้อง
โดนทิ้งเหรอ
มันมีคอกกะรับมาที่ว่าเก็บมาใส่แบบถุง
มาปล่อยเหรอ
ใช่มันมีของในกล่อง
เขาเอามาปล่อยเหรอคะ
ใช่ใช่
โอ้ยบางตัวก็คือใส่ถุงมาปล่อยเป็นคอกๆเลยอ่ะใส่ถุงแล้วลุงก็เก็บมาเนี่ยมาทั้งคอกเลยแล้วเป็นพวกเปอร์เซียด้วยนะ
อืม สวยมากเลยอะ
ตัวนี้ลูกที่นี่
อืมเกิดที่นี่เหรอคะลูก
ใช่ แล้วก็จะมี อ๋อคือขึ้นบนเอาไปไว้ข้างบนเลย ไอ้ที่เก็บมาจาก
เขาเขินเขินไม่ให้ถ่าย
นี้ แบ่งกันไปคือไม่ให้คนช่วยเยอะจังเลย
ถ้ามีคนมาขอคุณลุงไปเลี้ยงบางตัวคุณลุงให้ไหมคะ
ผมไม่เคยให้ใครแต่พอเราเข้าบ้านแล้วไม่ให้แต่เพราะส่วนมากมาขอก็จะเอาแต่ตัวที่สวยอะไรตัวพิการก็ไม่มีแนว
ไม่ให้เลย
อื
มาจากบ้านแล้วมาขอพอขอไปแล้วเราเคยอ่ะเอาไปแล้วก็ไม่ให้เขาต่อ
ม อืม
พอเบื่อแล้วก็ไม่ให้เขาต่อ
ก็คุณลุงเลี้ยงเองเลยไม่ให้ใครเพราะว่าไม่มั่นใจคนที่เอาไปเนาะแล้วก็จะเลือกแต่ตัวสวยๆ
สวยมากเลยตัวนี้ ตัวนี้สวยมากเลย
สวยหลายตัวจริงๆค่ะ
ใช่แล้วเอาเลือกตัวสวยไปเลี้ยงดีก็ดีแต่ทีนี้ส่วนมากที่เจอแล้วถ้าไปเขาเบื่อแล้วไม่ต่อ
เคสอยากได้แบบนี้อยู่
เนี่ยไอ้ที่รับมาด้วย
นี่ในกรงเนี้ยมีลูกเขาด้วยแล้วก็มีลูกคนอื่นที่มาให้เขาเลี้ยงด้วยเขาก็เลี้ยงให้เนาะ
เขาก็เลี้ยงเนาะ
นี่ขนาดตาบอดนะเก่งจังเลย โอ้ย
แสดงประสานรับกลิ่นดีมากพี่เนวเลยเมื่อกี้คือพี่เนวเดินอยู่ข้างหลังเขามองตาม
ฟินิงเราออกมาจากคุณลุงแมวคุณลุงแมวแล้วนะคะ
แมว คุณลุงแมว เนวเข้าไปเนวก็ สงสารตรงที่ คือแมวแต่ละตัวดันมีความพิการหรือว่าความผิดปกติของแต่ละตัวค่อนข้างเยอะ แล้วทีนี้
อ้าว
มีทั้งแมวตาบอดมีลูกแมวมีอะไรเต็มไปหมดเลยนะแนวก็รู้สึกว่าเออ ลุงเขายังต้องการความช่วยเหลืออยู่นะเรื่องเกี่ยวกับว่าถ้าเกิดสมมติ ลูกมันกำลังจะผสมแล้วออกมาเรื่อยๆเนี่ยแสดงว่าประชากรในบ้านเนี่ยก็จะ
เพิ่มขึ้นเรื่อย
เยอะขึ้นไปอีกใช่
ใช่ใช่
แล้วเรื่องอาหารการกินเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่าใช้จ่ายเนี่ยว่าค่อนข้างเยอะมากๆคุณลุงแมวไม่ได้มีอาชีพอะไรเนาะมีอาชีพ
ร้องเพลงเปิดหมวก
ดนตรีเปิดหมวกอย่างเดียวนะครับเนี่ยก็เลยมองว่าโอ้คุณลุงยังต้องการความช่วยเหลืออยู่
แล้วคุณลุงเขาก็ไม่ได้งอมืองอเท้าหรอกเขาก็ทำเท่าที่เขาทำได้แต่ว่าเขาอาจจะเป็นคนที่แบบว่าชอบช่วยเหลือสัตว์อะไรเงี้ยเนาะซึ่งเราก็สามารถที่จะ บริจาคมาทางคุณลุงได้บ้างใครที่พอจะมีกำลังอะไรเงี้ยเนาะ
ไม่ว่าจะเป็นอาหาร
ใครเข้ามาถ้าเกิดอยากจะทำบุญแต่ว่ากลัวก็ยื่นให้ลุงหน้าประตูได้ไม่มีปัญหา
ครับ
อาจจะไม่ได้เห็นน้องแมวข้างในก็เท่านั้นเองเนาะ
จริงๆอยากเสริมเรื่องอันนี้นิดนึงอะค่ะที่พี่เนวพูดบอกว่า แบบลูกแมวอะออกมาเยอะมากใช่ไหมคือถามว่าทำไมลุงไม่ทำหมันลุงทำนะแต่ว่าคิวทำหมันที่เป็นคิวฟรีอะมันต้องจองแล้วจองข้ามเดือนแล้วถ้าแบบคนเลี้ยงแมวจะทราบว่าแมวเวลาท้องมันท้องแป๊บเดียวจริงๆเนาะ
ใช่
ใช่ก็คือ
แล้วมันก็ออกมาแล้ว
แมวเนี่ยจะท้อง2 เดือนแต่พอแมวคล อดออกมาแล้วคลอดลูกประมาณ2 อาทิตย์3 อาทิตย์ถ้าไปเจอตัวผู้ก็คือต่อได้
ต่อได้เลย
ใช
เลยอะไรเงี้ย่ แล้วตอนนี้ทำหมันแมวฟรีก็ปิดด้วยก็เลย ลุงก็เลยผลิตมาอีกคอกหนึ่งในบ้านอะไรเงี้ย
ใช่
ก็เขาพยายามจับแยกๆกันประมาณ
เออ ใช่ ใช่ยังไงก็ฝากด้วยนะคะใครที่มีจิตเมตตาหรือว่าอย่างก็นะเอาบริจาคกันมาก็เดี๋ยว ทิ้งเพจไว้พี่ฟ้าจัดการเนาะ
ทำไมคล้องบ่ได้แล้ว
ทำไมอ่ะ
พี่เนวลองเล็บนะ
นี่นะต้องอุ้มมา
ค้างมือค้างมือ เอาไว้บนรถ อ๋อไม่ได้ทำอะไรลูกเลย เชิญค่ะเชิญค่ะ
อันนี้เลยครับ
จบที่สุดท้ายของเราในวันนี้ เป็นที่บ้านนกขมิ้นค่ะ รับบริจาคแมวด้วย2
เย่
ตัว เอาป่ะเอาแมวป่ะ ก็ที่นี่จริงๆแล้วนิวมาเป็นครั้งที่4แล้ว เพราะว่าที่เนี่ยเขาจะมีเด็กกำพร้าใช่ไหมคะเยอะแยะเลยใช่ไหมคะแล้วก็น้องๆก็ต้องการเสื้อผ้าต้องการรองเท้าด้วย
ใช่
และอันไหนที่น้องๆใส่ไม่ได้ก็จะไปขายใช่ไหมคะ
ใช่
ทางมูลนิธิจะไปขายเอง แล้วก็จะเอาเงินมาเข้ามูลนิธิโดยที่เราก็ไม่ต้องเหนื่อยเนาะน้องๆเขาก็จะได้ เหมือนมีงานไปทำ
ยังไงก็ได้ใช้
<laughs> แล้วก็นี่เดี๋ยวบริจาคของตัวนี้ไปด้วยไปเลย เอาไปไหนเอาไปเลย นี่อยู่นี่นะลูก
ไปแล้วนะ
ก็ที่มาวันนี้นะคะ จะมีรองเท้าเป็นพวก sneaker ก็ มีประมาณสัก10 คู่ได้ ก็เดี๋ยวถ้าทำความสะอาดจะใหม่กิ๊กเลย แล้วก็มีเสื้อผ้า2 ถุง ก็มีที่น้องๆใส่ได้ด้วย แล้วบางอย่างที่ดูเป็นผู้ใหญ่ไปน้องๆก็คงเอาไปขาย แล้วก็มี
ถุงเท้า50คู่
ถุงเท้า50 คู่ใช้แล้วแต่ยังสภาพดีอยู่ เพราะว่าจะต้องบอกว่านิวถุงเท้าเยอะเต็มบ้านมาก แล้วก็
ซื้อมาทีเดียวใส่ทีเดียว
ถูกชุดชั้นในอีกประมาณ30 ชุด 30 ชุดเพราะว่านั่นแหละ ต้องเปลี่ยนไซส์เลยต้องให้เขา <laughs> ขายของ
ขายของอีก
มาเดี๋ยวเอาน้องแมวเด็กน้อยวันนี้มา นี่เขาจะของแล้วนะ แล้วหนูจะได้ถ่ายรูปไหมคะ ไม่รู้ว่าเราจะได้เห็นแมวเขาหรือเปล่า แต่ถ้าก็ดูเอาความสะดวกเนาะเพราะว่าบางคนอยู่บ้านก็อาจจะไม่ได้สะดวก
นะคะเป็น ที่ลูกเพจของเรา ที่ส่งเข้ามาเนาะ ก็มารับที่หน้าซอยเลย
ก็วันนี้พี่อะไรนะคะ หมู พี่หมูก็อนุญาตให้เราขึ้นไปดูแมวด้วยนะคะ ก็ ช่วยเหลืออาหารกันจริงเนาะ
ได้ไม่เป็นนะลูก ไม่ได้เลยได้แต่ประตูไม่ได้เลย เย้มันสา
ไม่ได้
เดี๋ยวก็วิ่งนะ
ไอตัวเนี้ยมันต้องปล่อยเขาวิ่งใช่ป่ะ
ตกลงไปข้างล่าง ไม่เป็นไร
แข็งแรงอะ
ตกลงไปวิ่งนะวิ่งแล้ววิ่งเลย
ลาล่า
ทำไมมีแต่แมว
อ้าวขู่แล้ว
เราก็จะมานั่งแพ็คของกันนะคะ ในส่วนที่ส่งไปแล้วเมื่อกี้ก็ส่งถึงที่ก็ส่งไปแล้วนี่ในส่วนของแพ็คของพอส่งมาแพ็คของปุ๊บต้องมากับพี่เนวทันทีเพราะว่าช่วยด้วย
ช่วยกันกางครับผมเยอะมากเลยเนี่ยเยอะอยู่นะ
ใช่ เพราะว่ารอบๆที่แล้วพี่เนวก็ไปมาด้วยกันตลอดเลยอะไรอย่างนี้ ก็สำหรับคนที่ได้ไปแล้วยังไงก็ส่งรูปให้กันดูด้วยนะคะ ว่าได้รับของไปหรือยังอะไรอย่างนี้เนาะสำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวเราปิดกันตรงนี้ก็หวังว่าไวรัสโคโรนามันจะไปจากเราไป
โดยเร็ว
โดยเร็วเราจะได้ไม่ต้องลำบากกันแบบนี้โอเคค่ะบ๊ายบายพี่นินปิดด้วยพี่นินดีกว่า
บ๊ายบาย
บ๊ายบายพี่นินจะช่วยแพ็คของกัน อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่ง กดแชร์ให้เราสองคนด้วยนะคะ